โอเค แล้วก็จะมาเล่น Soccer Star ภาคสอง
อีกแล้ว
เราจะมาเล่น อย่างน้อยผมจะไม่ได้ทีมนี้แน่นอน เพราะว่ามันกาก
ถูกต้อง
เราจะไม่เล่นทีมนี้กันแข่งกับทีม อย่าบอกได้ทีมเนี้ย ถ้าทีมนี้นะผมอยากจะตบเย้เป็ดโอเค มาแล้ว โอเค ตอนนี้อีเตียก็มาแล้วครับ โอ้โห ไม่มีใครสกัดมันได้เลย
ยิงไปแล้วครับ เข้าไหมเข้าไหมเข้า
ข้าว
ไม่เข้าโว้ย
โอ้
มันเลยโกเหรอ
ดูยังไง
อ้าวลืมแนะนำชื่อเปล่า
ไม่ต้องแนะนำหรอกยังไงทุกคนก็รู้จักกันแล้ว แนะนำก็ได้ไม่ว่ากัน
ก็ถูกต้องนะครับ
ถ้าใครอยากรู้ว่ามีใครมั่งไปดูที่ part สอง
พานี้ก็ผมก็แนะนำได้
หรือไม่ก็
เอาโกออกมาจะแปะอะไรเลยอ่ะ
เออโกมันชอบออกมา
โกเราใช่ปะ
เออ
โกลาว
โกโกเราอ้วนอ่ะ
พูดมากจังเลยพวกเองอะออกไซด์จะไม่พูดอะไรเนี้ยที่เรามีคุณออกไซด์คุณคุณหมูแล้วก็คุณตูนแล้วก็คุณอาร์มนะครับ
ซ้ายครับ
หัวก้างอ่ะ
ตรงกลางด้วยครับ
รู้สึกจะลืม
ไม่ได้แนะนำ
รู้สึกจะลืมต้นกล้าลืมต้นกล้าไปจาก channel
อ้าว สไลด์พลาด
ไม่น่าพูดเลย
ปุ่ง
ตุ่ม
โหแม่งกะลีเป็ด
ตอนนี้ทีมนี้เก่งมาก
เป็ดเอ็มไอเอ็ม
ผมไม่แทบไม่ได้แตะบอลเลยอ่ะ
ดุเดือดมาก
อย่าเข้ามาอีกผมหยุก แล้วมันก็เข้า
หยุกหยิกไม่ใช่หรอ
สับ หยุกก็ได้
เอา
เยี่ยมโอ้ยเราไม่ท่าเราไม่ตายแล้ว เราจะต้องมาใช้โดเป็นขวัญตายาวประชนทั่วโลก
ผมก็ยังไม่เคยเห็น
โอ้วิ่งวิ่งมา
ไม่แน่ นี่ท่าไม่ตายเนี่ย
ไม่ใช
โอ้ยค่ะ
่
เข้าด้วย
ด้วย
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เข้าเฉยเลย
เฮ้ย
เข้าเฉยเลยครับผม
โยวัสับ
ครับ อ้าว แล้วเรายังไม่ได้ใช้ทำไมตายด้วยนะครับ
เออโหแต่ว่านี่มันแรงเยอะแต่มัน
เฮ้ยดูดูมาทำท่าครับ เอ
เอ้ย น่าเกลียดอะจากกะลิงเลยอะ
อ
เหมือนตุ๊ด
ลิงกอริลลาก็ได้นะ
เหมือนเหมือนใครบางคนนะครับ
ปุ้ง
เหมือนใครอ่ะ
มันกล้าชดเนี่ย
โอเค เราก็จะต้อง อยู่ไหนหมด
หมูยาสัน
นี่ครับสไลด์ ดีมากครับ
อุ้ย
โดนเพื่อนตัวเองเพื่อนตัวเองกระเด็นเลยเนี่ย
สไลด์โดน แปลว่าพื้นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เหมือนใครบางคนที่ถ่ายกล้องอยู่เลยครับ
ใช่
ไม่เอ่ยชื่อนะครับ ไม่เอ่ยชื่อ แล้วเขา
คนนั้นคือหมูครับ
อ้าว
อ้าว
ผมจะเอ่ยครับ มันเป็นเรื่องจริง
คุณมือเขามือสั่นครับสไลด์ครับ
เอ้า ยอ
เออ
สไลด์พลาด
อืม
ติง
โอ้ยร้องไห้เลย
โกระวัง
อ้าวเอ้ย มาแล้ว อ้วนได้ เย่
อ้วนได้อ้วนส่ง
เดี๋ยวเราเตะเลยนะ
ส่งให้นี่ไอ้นี่ยิงแรง คินิคุแมนฉายามันคือคินิคุแมน
อ้วนก็ยิงแรงนะ
คินิคุแมนจัง
อ้าวคินิคุแมนโดนแย่ง
ไอ้อ้วน
ให้อ้วนเลย
ดูดิ
อ้วน
อ้าวอ้วนแย่งไม่ได้ เวรแล้ว
สไลด์
สไลด์ดีมาก
สไลด์ได้ด้วย
เฮ้ยมันยิง
อุ้ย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 โกโก
โก โก
เตีย
นี่ไงพี่ทัศน์ทำตามคำขอน้องได้แล้ว
ไอ้ห่า
ทำตามคำขอน้องได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะยิงตรงนี้เลยครับ
ยิงเลยครับ
อย่าเพิ่ง
ไป
ดูเตี้ยยิงนะครับ
ใกล้ๆกว่านี้หน่อย
เตี้ยเหมือน
ไปเลยไปเลยครับอ้าว
อ้าว
อีเตี้ย
ไม่ฟาวเหรอ
เอา
เออเตะแรงซะขนาดนั้นอะ
มันไม่มีการฟาวล์
คินิคุแมน
จัง
ปูบู
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
แม่
มันแบบว่ามันตุบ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 ออกไปเลย โอ้โห
ขี้โกงมากครับ
แต่ที่เรา
มันยิงเททุกคนกระจายอ่ะ ขนาดโกนยังกระเด็นไปถึงยุโรป ยุโรปอย่างเงี้ย
สงสัย
กระเด็นไปอังกฤษ
สงสัยคุณทัศน์อยากไปยุโรปมากนะครับ
กูอยากไปอเมริกามากกว่า
เหรอครับ
ญี่ปุ่นก็ได้ โอเค
อีดำเตี้ยนี่
อย่าสไลด์นิโก้
อ้าว
นิโก
สไลด์
สไลด์ดิก็
อ
เยี
อาปัตชิโน
่ สไลด์นิโก้
สไลด์
สไลด์นิโก้
แต่ว่าไม่ใช่ถ้าไม่ตายนะ
เออจริงด้วย
นั่นน่ะดิ
ก็อยากให้มันใช้สิ
มันใช้จนได้
นาน ปูอุ้ย
อือโอ้โหไม่เข้าเว้ย
ไม่เข้า
โกชิกครับ
โหยอีอีก้าง
คิดแมน
ก้างกันเลย จากเออก่อน
อู้
เออ เรายังไม่ได้บอกเลยครับว่ามีน้องคนหนึ่งอยู่ในรถผมเขาอยากจะอยากดูว่าอีอ้วนจะกระเด็นเข้าโกอีก เพราะว่า part ที่สองผมเคยทำตอนนี้ ผมคิดว่าผมทำว่าอีอีแห้งมันกระเด็นเข้าโกได้แล้วครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนที่เขายิงเข้าเราก็ทำได้นะครับ ตอนที่ไอ้นั่นใช้ลูกไฟครับ
แต่ว่าอ้วนนั่นมันอ้วนโกแล้วครับ
ก็ใช่ครับ
แต่มันดำอะ
เอาเหรอ
มันดำที่ไอ้นี่ทำไมมันไม่อยู่ทีมที่โกกับเราอะมันดำอะนี่มันชาวฝรั่งเศสนะเว้ยน่าคิดดูคูแมนได้บอลอีกแล้ว
คินุคุแมนสู้สู้คินุคุแมน
เอ้ยอย่างกับคุกกี้รันเลยภาพแบบเนี้ย
ตื้อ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 
จาก part ที่สอนนี่ผมเห็นลูกยิงมาเป็นอุลตร้าแมนอะผมยัง
ปุ้งเข้าไหมไม่
หมดเวลาหมด เวลา
End of the
หมดเวลา
เราชนะ
first time
ชนะหนึ่ง
ชนะเฮียอะไรล่ะ
ชนะหนึ่งรอบ
สองต่อหนึ่งโอเค
เอาก็ชนะครึ่งแรก
โอเค เราก็จะมา
เออได้ท่าไม่ตายแล้วนี่
ต่อเลย อ้าว หายไปไหนอ่ะ สงสัย
พวกเราเกือบใช้ท่าไม้ตายได้แล้วครับ
มันมันมันบั๊ก อ้าวอึดชึบโอ้โห โกยังจับได้
โกหัวกระแทกอะ
มันเลยอ่อนเกินสนามไปหน่อย
อาฮิปะ
ดูวิธีโกนโยนใส่คนอื่น มันรู้สึกว่ามันจะทับบอลบอลมันไม่ มันไม่แฟบหรอกวะ
มันแตก คนอยู่เหรอ
น้องก้า
โอ้ใคร อย่าบอกกันมากนะ สไลด์โด เอาได้ด้วยเฮ้ย
อีกคนหนึ่งสไลด์
ยิงแม่งเลย
โอ้ใช้ท่าไม่ตายได้ด้วยครับ
ยังไม่ใช้
โอ้โห
ไม่ใช้อ่ะ
นั่นเนี่ย
ยังใช้ไม่ได้
อยากเห็นไอ้อ้วนใช้ท่าไม่ตายจังเลย
เดี๋ยวเราต้องไปหาอีอ้วนรอให้อีอ้วนมาก่อนแล้วอีอ้วนอยู่ไหน
ไม่เข้าไม่เข้า
อีอ้วน อีอ้วน
อ้วนหายตัวไป
พออ้วนไปทำคะแนนแรกให้เราได้ ผมรู้สึกว่าประทับใจอ้วนมาก คนอ้วนก็มีประโยชน์
จริงเหรอครับ ยิงนะครับ ยิงเลย
กังแหละ
ยา กูเหลาตังยาโอ้โหโคตรแรงเลยอะ
เย้
โคตรแรงเลยอะ
โกยังรับไม่ได้
สามต่อหนึ่งเลย
รู้สึกว่าพี่วิวมันจะแรงกว่าลูกเตะของทุกคนเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับแรงกว่าคินิคูแมนอีกอะ
ว่าป่ะแต่ว่ามันแค่ เออ คิดว่าแมนยังดี เอ้ยยังเบาอะ
มัน
มันเป็นท่าเดียวกัน
มัน แต่มันเดินช้าเสียอย่างเดียว เนาะ
สไลด์ทีกระเด็นไปถึงยุโรป
แต่ว่า
เออ
ยุโรปอีกแยะ
ถ้า ไปญี่ปุ่นดีกว่า
ว่าตัวเองวะเนี่ยยุโรปอีกแล้ว
ตัด
อย่า
แทงบอลเข้าไปเลยครับ
แทงบอล เอาแทงเพื่อนตัวเอง
อาอีปา
สไลด์ทีนี่คนอื่น
ชิโน
มันใช้ท่าไม่ตายได้นะครับระวัง
กระเด็นไปถึงอังกฤษเลยนะ
ไม่กลัวครับ เพราะเรานำไปสาม
สามต่อหนึ่งนี่กระจิบจิบครับ
มันได้สอง
อาอานี่นี่โกอา
มัวแต่ท่องบทสวดมนต์อะไรอีควายเอ้ยอีกระเทยควาย
เออ
มูนจะมาเนี่ยอะไร
อ้าว
โอเคทำไมไม่ได้บอลเลย
เราได้ล่มลื่นไงตอนกลางคืน
สไลด์แม่งจะคิดคุแมนอีอโลอุตังเล่อุลา
สไลด์
โอ้โห
อุตังนี่แหละ
เตี้ยล้มเลยอ่ะ
เอาเอาเอาอ้วน
โหมันกระเด็นไปถึง
กูแรงตายอีกตัวมาแล้ว
อ้วนมาทางอ้วน
แล้ว
โอ้โห
เป็นไง
โอ้ย
ตุ่ม
ไอ้
อ้าว อีผม
กระเด็น
เออเป็นไง
โยก
กระเด็นไปถึงอังกฤษ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ย
เออเป็นไง
นี่
ไอ้เตี้ยเตี้ยเตี้ย
พิทัศน์
อ่ะละอ่ะเจอกับเตี้ยเจอกับเตี้ย
เตี้ยเตี้ยกับเตี้ย
เจอกับเตี้ย
เตี้ยจะกับเตี้ยใครจะชนะ
อ้าอ้าว
อย่าเพิ่งส่งนะมึงกูจะปะทะกับมึงให้หน่อยอย่าส่ง
โย่
มีคนแปลกหน้ามา
อ้าว
อ้าวอ้วน
อ้าว
ปาแซ่
อ่าปาชิโน
ปาชิโนบ้านกันดิโอเค
อ่ายุโรปยุโรป
คุย
โอ้ ไม่เข้า
มันต้องใส่ชาไม่ตายแน่นอนเลยอะ
เออเป็นไง
สไลด์ไม่มีทางให้ใช้หรอก เราก็ใช้ได้แล้วนี่
เออ เป็นไง
สไลด์
ยิงเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะยิงเลยตั้งแต่หน้าโกเลยเนี่ยผมจะยิงตรงหน้าโกเลย
นี่มันโกเราไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงผมจะยิงหน้าโกมัน โอเค โยอุละอุตัง
อู้
ช
ครูีม
ด โอ้โหไอสัตว์โคตรแรงเลย
อร่อย
ผ่านไม่ได้
อ้าว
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 อีกนิดเดียว โอ้
อ้าวอีปัน
ย
อุตส่าห์ผ่านไปได้หมดแล้วอ่ะ
เสียอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เอ้ยเอา
อ๋อ
ตัวใหญ่กว่านี้ก็ดีนะครับ
เออ ตัวใหญ่แบบนี้ก็ดีนะครับ โอ้อ้วนจ๋า
ไปเลยอ้วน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 สไลด์ทำไมอ้วนไม่สไลด์
โอ
อ้วนบอกอ้วน้เมื่อย
ฮิดิคุแมนมาแล้ว
ตำตำ
อุ้ย
อุ้ย
เยี่ยม
ปาติโท
โอ้ปาติเทเทโนอาปาติ
ปาติเทเทโน
มันเข้าไปแล้วอ่ะทำไมมันถึงเข้า
เดี๋ยวเราจะต้องยิงอีก
พี่ตูนมีเดอะฮักด้วยเหรอ
โอ้เออ แม่งไม่ออกเว้ย
เดอะฮักล่างทราย
นี่เราเล่นเกมหรือเราคุยเลโก้ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็น้องเขาถามก็ต้องตอบครับ
น้องไหนอะครับ
โห
เห็นโทรศัพท์แล้ว
ไม่ขวัญแน่เลย
ช่างเลย โอเค เราก็จะต้องสไลด์แล้วเราต้องยิงอีกลูกให้ได้ทำคะแนนคืนกดเฮ้ยเอ้ยอยากให้มันเตะเด็ดขาด
เปียง
มันจะหมดเวลาแล้ว
บินเลยครับ ก็เราก็เลี้ยงลูกถ่วงเวลาก็ได้ครับ
จะยิงตรงนี้เลยปะ
เอายิงเลย
อ้วนเนี่ยแรงเยอะจริง ๆ เลย
เมื่อยไหมเมื่อยไหมหมู
อ้าวหมดเวลา เย้เราชนะ
ตากล้องบอกเมื่อย
ก็เราก็ต้องขอจบเพียงแค่
เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็น